โอเค สวัสดีทุกคน วันนี้ก็ช่องมังงะเอ็กกันอีกเช่นเคยนะจากที่เราห่างหายกันไปนานเพราะว่าเรามีติดสอบ แล้วก็ติดทำ port เข้ามหาลัยนิดๆหน่อยๆนะ ก็อาจหายไปตั้ง3เดือนเลยวันนี้เราก็จะมา review manga ของค่ายสยามอินเตอร์กันนะคะว่าเราอ่านเรื่องอะไรไปนะคะ ก็คือเรื่อง Time prradox ghost writer นะ ก็เป็น หนังสือแพ็คชุดลดราคาของพี่สยามเราของเรานั่นเองนะ ก็2เล่มจบนะเรื่องนี้ ใช่ แล้วก็อ่านจบมาแล้วเราก็อยากมารีวิวให้ทุกคนฟังนะว่ามันความรู้สึกหลังอ่านของเรามันเป็นยังไง แล้วก็เนื้อเรื่องย่อๆประมาณไหนนะเดี๋ยวเรามาดูปกเล่มแรกกันก่อนเลยนะวันนี้ นะ ปกเล่มแรก ปกใน แล้วก็ปกเล่มที่2ประมาณนี้นะคะ ของส่วนผู้แต่งก็จะเป็นของคนนี้เลยนะ ก็15บวกแล้วก็แนวก็จะประมาณนี้ ใช่ ก็เนื้อเรื่องเกี่ยวกับเด็กหนุ่มที่ชอบเขียนมังงะนะคะ แต่ว่าฝีมือยังไม่สามารถตีพิมพ์ในรายสัปดาห์ได้ เขาเลยนอนตาย <laughs> อดตายอยากอยู่ในห้องของตัวเองนะคะ แล้ววันหนึ่งฟ้าก็เลยผ่าเข้ามาในไมโครเวฟกับตู้เย็นทำให้รวมกันและกลายเป็น time machine ทำให้มีมังงะจาก10ปีข้างหน้า ส่งมาถึงพระเอก พระเอกเลยเอามาตีพิมพ์ค่ะ จนทำให้ตัวเองอะโด่งดังขึ้นมานะคะ เพราะว่ามังงะจาก10ปีด้านหน้านี่เองนะ ใช่ แล้วก็เหมือนว่า เพราะว่าแบบมังงะตอนนั้นไม่ใช่ของพระเอกใช่ไหม หลังจากนั้นก็มีแบบว่าคนที่เขียนมังงะจริงๆ มาตามหาพระเอกนะ ซึ่งคิดว่าทำไมแบบพระเอกถึงคิดพล็อตเรื่องมังงะตามที่ตัวเองเขียนได้ก็คือคนนี้นะอ่ะใช่ตามถึงเนี้ยนะก็เลยได้มาขอเป็นผู้ช่วยของพระเอกนะ ใช่ คือเขาไม่ได้เป็นคนส่งมาใช่ก็ นั่นแหละ ก็เลยได้ขอมาเป็นผู้ช่วยของนางเอก เอยของพระเอกใช่พอได้มาเป็นผู้ช่วยของพระเอกใช่ไหมพระเอกก็เลยได้ไปรู้ความจริงบางอย่างนะว่าทำไมถึงมังงะจาก10ปีด้านหน้าถึงส่งมาถึงตัวเอง แล้วก็ทำไมผู้ช่วยถึงได้มาเป็นผู้ช่วยของนางเอกนะ เพราะว่า อะไรนะเราก็ต้องไปหาดูในเรื่องต่อไปนะ ก็ประมาณนี้นะ เราอาจจะพูดแบบเร็วบ้างช้าบ้างก็ขออภัยด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราลองอ่านเนื้อเรื่องย่อให้ฟังสั้นๆแล้วกันนะเผื่อจะเข้าใจง่ายขึ้นนะซาซากิเทมเปอร์เป็นนักเขียนการ์ตูนหน้าใหม่ มุ่งมั่นจะได้ตีพิมพ์ผลงานลงในนิตยสารการ์ตูนโชเนนจัมป์รายสัปดาห์แต่กลับไม่ประสบความสำเร็จ และตกอยู่ในห้วงเหวของความสิ้นหวังนะคะ ในเวลานั้นจัมป์ในอีก10ปีข้างหน้าได้ปรากฏขึ้น เปิดฉากปรากฏของเวลาแห่งโชคชะตาเดิมพันอนาคตของตัวเองนะประมาณนี้ ใช่ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูในค่ายของสยามดูนะว่ายังเหลือแพ็คชุดลดราคาไหมแต่ว่ามันเป็นแพ็คชุดลดราคาที่ดีมากๆนะคะ เราไม่รู้ว่าเขาตีพิมพ์ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่เดี๋ยวเราลองจะเปิดดูในเล่มจบนะ เขาตีพิมพ์ครั้งล่าสุดเมื่อ 2564 กรกฎาคมนะประมาณนี้ นานมากเลยนะ แต่กระดาษก็ยังไม่ได้เหลืองเท่าไหร่นะ ใช่สำหรับเราก็คือให้คะแนนความสนุกไปประมาณ10เต็ม10แล้วว่าสนุกทุกเรื่องนะประมาณนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย